เป็นที่เที่ยวและเป็นที่สักการะของสายมูสำคัญมากๆนั่นก็คือการสักการะ นี่แหละครับที่อาจารย์บอกว่าเคล็ดไม่ลับของอาจารย์เกงนะครับปีนี้ทุกทุกราศีนะครับควรที่จะมากราบไหว้ศาลหลักเมืองหรือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของทุกจังหวัดนะครับท่านจะอยู่ราศีใดก็ตามแต่ปีนี้เคล็ดไม่ลับเกร็ดสำคัญของอาจารย์เกงรณกรนะครับต้องบอกว่าศาลหลักเมืองเป็นสิ่งที่จะสร้างความมั่นคงให้กับผู้คนทุกราศีนะครับจะราศีใดก็ตามอยู่จังหวัดใดก็ตามที่ดูคลิปนี้นะครับอันซีนของจังหวัดจริงๆก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองซึ่งถ้าถามว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยท่านให้อะไรครับท่านให้ความมั่นคงท่านให้ความเป็นหลักเป็นฐานและที่สำคัญปีนี้เนี่ยเป็นปีที่บอกว่าดาวใหญ่โคจรนะครับทั้งราหูทั้งเสาร์ทั้งพฤหัสพฤหัส โคจรไปแล้วก็ย้ายกลับไปราศีเดิมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมการมีอะไรที่มันมั่นคงและก็มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของเรานี่เองนะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเรามีทุกจังหวัดแน่นอนนะครับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่บอกว่าเป็นอันซีนจริงๆของทุกจังหวัดนะครับผมเป็นที่เที่ยวและเป็นที่สักการะของสายมูสำคัญมากๆนั่นก็คือการสักการะศาลหลักเมืองให้ครบทุกราศีนะครับผมเอาเป็นว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนอกจากชาวราศีพฤษภแล้วทุกราศีควรจะไหว้และไปสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของจังหวัดที่ตัวเองพักอาศัยอยู่นะครับผม งานคลิปนี้อาจารย์เกรงรณกรกับรายการเก้าศรัทธาต้องลาไปก่อนและที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือขอบคุณผู้สนับสนุนให้มีคลิปดีๆในการเที่ยวแบบสายมูอันซีนแล้วพยากรณ์ไปในเวลาเดียวกันด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ